เคสคุณป่านนะคะ ก็เข้ามาปรึกษาหมอด้วยเรื่องปัญหาหน้าไม่กระชับ หน้ามีหย่อนคล้อยโดยมีกระเปาะแก้มแถวนี้เพียงเล็กน้อยนะคะ หมอเข้าตรวจและวินิจฉัยคุณป่านแล้วก็พบว่าหน้าคุณป่านก็สวยมากอยู่แล้ว ทีนี้จะเห็นว่าโครงสร้างใบหน้าคุณป่าน คุณป่านชอบลักษณะของ cheek highlight ที่ชัด เพราะว่าชอบหน้าทางสายฝอสายฝรั่งนะคะ แต่ว่ามันมีปัญหาส่วนหนึ่งก็คือตรงแถวใต้ต่อ cheekbone มันจะมีลักษณะของแก้มตอบนิดหน่อย ซึ่งคุณป่านบอกว่าคุณป่านชอบแก้มตอบแบบนี้ แต่ว่ามันมีความหย่อนตรงนี้หมอตรวจและวินิจฉัยแล้วจึงเห็นว่าการเติมฟิลเลอร์เพื่อยกโครงสร้างแถวนี้ค่ะ จะทำให้หน้าคุณป่านดูสวยมากขึ้น และก็จะทำให้หน้าเขาดูสดชื่นสดใสมากขึ้นค่ะ หมอก็เลยใช้เทคนิค SFIL ในการอัลตราซาวด์ประเมินโครงสร้างใบหน้า และวางฟิลเลอร์ไปยังจุดที่ช่วยในการยกโครงสร้างใบหน้าส่วนนี้ทำให้กระเปาะแก้มตรงนี้ดูยกกระชับมากขึ้น ผลออกมาจึงเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็เป็นที่น่าพึงพอใจคุณป่าน happy หมอก็ happy ค่ะ จะเห็นว่าหน้าเขาดูยกกระชับมากขึ้น ดูสวยมากขึ้น แต่ยังดูเป็นธรรมชาติ ไม่มีใครมาทักว่าไปทำอะไรมาค่ะ หลังทำเสร็จบวมช้ำน้อยมาก คุณป่านแต่งหน้าและไปออกงานได้ปกติเลยค่ะ
แพทย์หญิงอทิตา อินวงศ์ หรือคุณหมอสร้อย แพทย์เฉพาะทางรังสีวินิจฉัย หัตถการอัลตราซาวด์วินิจฉัยโครงสร้างใบหน้า ออกแบบการรักษาเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์และยกกระชับปรับรูปหน้า